สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซานันเองวู้วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox นะคะ เป็นแบบกำแพงนะคะจะเป็นรูต้องข้ามรูกำแพง อ่ะเราอยู่สีอะไรล่ะนี่ เราอยู่สีน้ำเงินนะอยู่สีน้ำเงิน อันนี้คือทีมเรานะ ผ่านโห very easy เลยค่ะ I love you นะคะ ต่อไป ก็จะมีลูกบอลหลากหลายสีเลย แต่ใครเนอะอ๋อ นี่จะเป็นกลุ่มๆนะคะ เอ๊ะทำไมกลุ่มเรามี3คนล่ะทำไมกลุ่มสีแดงมีเยอะจัง มีตั้ง4คนเลย โอ้แต่ได้ยากนะคะ ต้องมีคนตกน้ำแน่นอนเลย แพ้นะคะ แต่เราจะต้องทำให้ได้ นะเรามี3คน 2คนเหรอ โอ้นี่มันมีตั้ง4คนแต่เรามี2คนเอง มาเพื่อน มา อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวฉันกระโดดเองนะ กระโดดตรงไหนนะ ตรงนี้เนาะ เยี่ยม ได้20คะแนนนะคะ รู้สึกว่าได้30โอ้ถึงจะมีน้อยแต่ชนะนะคะ ตอนนี้เราก็ชนะไป มีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนนึงแล้วนะ ตอนนี้ สีเงินเยอะกว่าสีแดงนะคะ อ้าวซาเปลี่ยนมาอยู่สีแดงนะ โอ้อันนี้ very อันนี้แบบ ก็ยากอยู่นะคะ แต่ก็ easy ปานกลางปานกลาง ยีอ๋อ ยินดีด้วย คุณได้10คะแนน แต่ละคนนะคะถ้าผ่านนะคะก็จะได้10คะแนน นี่ easy อู้ easy จริงๆด้วย ข้างบนมีอะไรหรือ ระหัวรังนก อ๋อ ข้างบนไม่มีอะไรนี่รังนก มันน่าจะสนุกนะครับเนี่ย อ๋ออะไรครับเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ได้ easy จัง แค่นอนก็ชนะแล้ว ถูกต้องจ้า ทำไมเสียงเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้อันนี้จะเป็นสปอนบ๊อบแล้วก็ไอ้เจ้าแมลงสาบสุดปวดนะโอ้ต่อไปตาเราแล้วนะคะอุ้ยเจอจังโอ้ easy นะคะ easy มากเลยแค่ยืนเฉยๆถ้าตกนี่คือแบบ โอเค เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ต่อไปใครเอ่ย อ๋อจะเป็นแบบกลุ่มแล้วนะคะ โอ้สองคนเช่นเดิมนะ อันนี้คือนอนอ๋อนอนนอนนอน นอนคือตรงไหนอะ โอเคนอนคือตรงนี้นะคะ เยี่ยม ต่อไปไปดูทีมสีน้ำเงินกันเลย โอ้ สีแดงได้40นะคะแต่ว่า โอ้ยากอยู่ค่ะ ยากอยู่นะ ตกไปแล้วนะคะ ไม่ได้คะแนนทีมสีแดงได้ไปนั่นเอง เย้ ต่อไป ตอนนี้ซาได้ไปอยู่ทีมสีแดงอีกแล้วนะคะ อิมอันนี้จะเป็น หูยากนะเนี่ยจะต้องจับเวลาดีๆเลย กระโดดเพื่อน เยี่ยม ทีมสีน้ำเงินก็ได้ไป10คะแนนนะคะ มาดูทีมสีแดงกันเลย อู้ง่ายอยู่นะฮะ กระโดดกระโดด เอ้ยไป แพ้เลย แพ้เลย ไม่ได้นะคะเพราะเราไม่ตรง เราเลย แพ้เลย แล้วลูกบอลนี้นะคะก็คอยอยู่ข้างล่างให้เราเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นลูกบอลกัน หยิบลูกบอลโอ้โห สนุกจังเลยอุ้ย เด้งออกมาเลยเนี่ย โอ้เราจะต้องเอาอันนี้นะคะมาตกน้ำนะคะ ทำให้มันตกน้ำ ตกน้ำไปตกน้ำไปยากมากเลย อันนี้ก็ขึ้นมานะคะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นมา สีฟ้าเจ้าลงไประหว่างรอเพื่อนๆนะคะเราก็มาเล่นแบบนี้ด้วย เราลงไปสองอันแล้ว เราต้องค่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มนะคะ เห็นโอ้ยากเราจะได้ไหมเนี่ยมีกันแค่สองคนน่ะ มา เอ้ยเรามีกันแค่สับ ผ่านนะคะเฮ้ยผ่านมาได้ไงอะไม่อยากจะเชื่อ อ่ะสีผู้จงไปซะถือตาเจ้าแล้ว เยอะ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  yes ไปอีกอันนึงแล้วนะครับ อันที่สามนะคะ ง่าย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 อยู่ง่ายอยู่ โอ้กลายปรากฏว่าอันนี้นะคะ ทีมสีฟ้าชนะไปเลย ทีมสีฟ้าได้50ส่วนทีมสี แดงนะคะได้30ค่ะ แล้วก็แพ้ไป เอาไปซ่าอยู่ทีมสีน้ำเงิน เอื้ออีกแล้วไปอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ ไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆนะ อึ๊บ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ติดตามน้องด้วยเกิน นะคะ 4 ลูกไม่เชื่อว่าเราจะเอามาไว้ในนี้ได้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนเราก็เล่นพิเรนไป โอ้ง่ายง่ายง่าย easy เลย easy เลย เย้ทีมสีน้ำเงินนะได้ไปอีก10 คะแนนนั่นเอง เฮ้ยถึงตาฉันแล้วสินะได้โปรดอย่าเอาฉันไปตรงแสงน้ำเลย มันเบียดกันฉันไม่อยากโดนเบียดไม่รอดหรอก เออฉันก็จะเอาเธอไปอยู่ดีนั่นแหละ โอ้ดูตรงนั้นสิมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมอะ Oh no ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยแต่เราแล้วนะคะ เราแล้ว อู้ไง กระโดดนี่นะคะ ง่ายอยู่นะง่ายอยู่ กระโดดไม่ถึง yes ลาได้ไปอีก1 คะแนนก็เป็น20 คะแนนแล้วนะคะแล้ว ดูผลงานที่เราทำไว้ กลายเป็น เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเอามันลงไปอึ๊บโอเค ช่วยหน่อย เอ้ยเพื่อนนี่นะไปช่วยไปเลย ทีมสีแดงนะคะก็ได้ไปอีก10 คะแนนนะคะเพราะว่า เขานะคะทำสำเร็จไปอีก1แล้วนะคะตอนนี้ก็เสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบกลุ่มนะคะตอนนี้ทีมสีน้ำเงินมี3ทีมแดงมี4ก็ ยิ่งเยอะก็จะยิ่งแบบนี้นะคะถ้าเราได้แบบน้อยๆอ่ะกำแพงน้อยๆแบบเนี้ย เราก็อาจจะแบบแพ้ก็ได้เห็นไหมคะเพราะเรามีคนเยอะเกินเนาะแล้วเราก็กระโดดไม่พอเพราะมันมีแค่2รูเองมาต่อไป ทีมสีน้ำเงินไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ โอ้ผ่านแน่นอนค่ะแบบนี้ เพราะว่ามันมี3รูครบคนพอดีนะคะ เอานอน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  ขนาดง่ายซะยังโอ้ยซะจำไม่ได้ทุกคน เสมอนะคะแสดงว่าเกมโอเวอร์นะคะ ขอโทษด้วยเพื่อน เพราะว่าเป็นเพราะฉันเลย ต่อไปเราได้อยู่ทีมสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ จะไปอยู่กับ คู่รักเจ้าซะ ดูบนนี้สิมันทะลุกำแพงเลยอ่ะ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บตึบโอเคทีนี้ผ่านนะคะ บ๊ายบาย